ได้นะ
เอามาครับหลังแท่งนี้จะเป็น The Final ตรงนี้เป็นแนวรับ นะครับหลังแท่งนี้เป็น Final ตรงนี้เป็นแนวรับ S3 S5 ค่อนข้างถ่าง นะครับ ถ้าได้จุดเข้าบริเวณแนวรับตรงนี้พี่อัยจะกดเข้า Order Buy กราฟทำราคาลงมาได้ค่อนข้างที่จะไกลมากๆนะครับไกลมากๆแต่ตรงนี้มันเป็นบริเวณแนวรับเป็นแนวแท่ง engulfing นะครับหรือว่าแท่งกลืนกินกลับขึ้นไป นะฮะถ้าแท่งนี้เป็นก่อน Final ครับนะครับไม่ผ่านพี่อัยจะกดเข้า Order Buy ในแท่งถัดไปครับ ออเดอร์นี้คล้ายๆกับเมื่อวานเป็นออเดอร์แรกนะฮะ ถ้าดีดขึ้นไปนะฮะ พี่อัยว่าไม่ผ่านนะครับลงมาไกลมากๆ มาครับกดเลยครับมากดบริเวณปลายไส้เลยนะครับ ตั้งแต่เปิดแท่งเลย วิเคราะห์จาก ไซส์ของแท่งเทียนนะครับแล้วก็เป็นแท่ง The Final แล้วก็เป็นบริเวณแนวรับนะครับ อันนี้เป็นออเดอร์2ของวันครับ คล้ายๆกับออเดอร์เมื่อวานนะฮะ ออเดอร์เมื่อวานนี้เป็นออเดอร์แรกที่ พี่อัยเข้าแล้วก็ ที่บอกว่าเส้น S3 S5 ถ่างโดยธรรมชาติของกราฟนะครับมันจะหุบ S3 S5 นะครับถ่างมากๆมันจะหุบเข้าไปหากัน นะครับตรงนี้เป็นบริเวณแนวรับก็เป็นแท่ง The Final นะครับก็กดเข้า Order Buy ไปออเดอร์ที่2ของวันครับก็ไม่น่ามีปัญหาครับน่าจะปิดบวกไปอีก นี่นะครับ สวยๆครับ นี่ถ้าสังเกตจาก time frame ที่ใหญ่ขึ้นจะเป็นแท่ง doji นะครับบริเวณแนวรับตรงนี้นะครับก็มั่นใจนะครับว่า win แน่ๆนะครับกดไป ลากันที่1ออเดอร์ครับน้องครับ The Final ครับสวัสดีครับผม